ค่ะคุณผู้ชมคะมากันที่ศาลอาญานะคะ ล่าสุดค่ะศาลมีคำสั่งไม่ประกันตัวนะคะ แกนนำกปปสที่วันนี้ศาลมีคำพิพากษาในคดีการชุมนุมของกปปสเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะ โดยล่าสุดนะคะศาลอาญาไม่ให้ประกันตัว แปด แกนนำกปสนะคะ ดังต่อไปนี้ค่ะ คือนายสุเทพเทือกสุบรรณนายณัฐพลทีปสุวรรณ นายพุทธิพงษ์ปุณณกันต์ นายถาวรเสนเนียม นายชุมพลจุนใส นายอิสระสมชัย เรือตรีแซมดินเลิศบุตร และนายสุวิทย์ทองประเสริฐ หรืออดีตพระ พุทธอิสระนะคะ ซึ่ง ศาลเองไม่ให้ประกันตัวทั้ง แปด คนนะคะ จากก่อนหน้านี้ศาลมีคำพิพากษาในการตัดสินจำคุกนะคะ ซึ่ง คดีนี้ค่ะ ศาลได้อ่านคำพิพากษานะคะ ตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกานะคะ แล้วก็มีคำ วินิจฉัยในช่วงประมาณเวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบนาทีที่ผ่านมานะคะ ใช้เวลานานกว่า หก ชั่วโมง ในการอ่านคำพิพากษาในคดีการชุมนุมของกลุ่มกปปส เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะ โดย ในส่วนของคดีกบฏและก่อการร้ายนั้น ศาลพิเคราะห์แล้วก็พบว่าไม่มีความผิดนะคะ แต่ว่าศาลนั้นก็พิพากษาในการจำคุกในคดีการชุมนุม ที่เกี่ยวเนื่องกับการปิดสถานที่ราชการต่างๆนะคะ โดยนายสุเทพเทือกสุบรรณและกปปส ยี่สิบหก คนนั้นศาลตัดสินจำคุกแตกต่างกันตั้งแต่ สี่ เดือนไปจนถึง เก้า ปี ยี่สิบสี่ เดือน ในความผิดฐานยุยงให้เกิดการหยุดงาน เพื่อบังคับรัฐบาล ร่วมกันกระทำให้ปรากฏแก่ประชาชนด้วยวาจา แล้วก็มั่วสุมเกิน สิบ คนขึ้นไปนะคะ แล้วก็ร่วมกันบุกรุกสำนักงานผู้อื่นในเวลากลางคืน ร่วมกันบุกรุกอสังหาริมทรัพย์ของผู้อื่น แล้วก็กระทำโดยไม่มีอำนาจหน้าที่ตามกฎหมาย ซึ่งการตัดสิน จำคุกนั้นนะคะ ในส่วนของนายสุเทพเทือกสุบรรณค่ะ ก็ถูกตัดสินจำคุก ห้า ปี นายชุมพลจุนใสซึ่งเป็นสสพรรครวมพลังประชาชาติไทยนะคะ จำคุก เก้า ปี ยี่สิบสี่ เดือน นายพุทธิพงษ์ปุณณกันต์จำคุก เจ็ด ปี นายอิสระสมชัย เจ็ด ปี สิบหก เดือน นายถาวรเสนเนียม ห้า ปีค่ะ นายณัฐพลทีปสุวรรณศาลตัดสินจำคุก หก ปี สิบหก เดือน และนายสุวิทย์ทองประเสริฐหรือพุทธอิสระ สี่ ปี แปด เดือน ซึ่งในส่วนของแกนนำที่ถูกตัดสินจำคุก นะคะ ได้ขอยื่นประกันตัว แล้วก็ล่าสุดนะศาลไม่อนุญาตให้ประกันตัว แปด คนนะคะ ดังต่อไปนี้ค่ะ คือนายสุเทพเทือกสุบรรณ นายณัฐพลทีปสุวรรณ นายพุทธิพงษ์ปุณณกันต์ นายถาวรเสนเนียม นายชุมพลจุนใส นายอิสระสมชัยเรือตรีแซมดินเลิศบุตรและนายสุวิทย์ทองประเสริฐหรืออดีตพระพุทธอิสระซึ่งทั้งหมดที่ไม่ได้รับการประกันตัวจะถูกส่งตัวไปยังเรือนจำพิเศษกรุงเทพนะคะในขณะที่รัฐมนตรีสามคนที่อยู่ในรัฐบาลก็ถือว่าขาดคุณสมบัติก็ต้องพ้นจากตำแหน่งรัฐมนตรีไปในทันทีโดยนายณัฐพลทีปสุวรรณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะคะนายพุทธิพงษ์ปุณณกันต์ก็ต้องพ้นจากรัฐมนตรีกระทรวง ดี อี เอส แล้วก็นายถาวรเสนเนียมต้องพ้นจากรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมค่ะซึ่งการพ้นจาก ตำแหน่งรัฐมนตรีนี้นะคะนาย วิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีนะคะก็ระบุว่าหลังจากศาลชั้นต้นพิพากษาจำคุกสามรัฐมนตรีก็คือนายณัฐพลนายถาวรแล้วก็นายพุทธิพงศ์ทั้งสามคนก็ถือว่าเป็นผู้ที่ขาดคุณสมบัติการเป็นรัฐมนตรีตามรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยหกสิบวงเล็บเจ็ดนะคะก็จะหลุดจากตำแหน่งทันทีตั้งแต่มีคำพิพากษาแล้วก็จะหลุดจากตำแหน่งสสในกรณีที่ถูกคุมขังนั่นก็คือถูกจำคุกนั่นเองซึ่งในส่วนของเอ่อนายทั้งสามคนก็ถือว่าสิ้นสุดจากการเป็นสสเช่นเดียวกันเพราะว่าในกรณีที่ศาลไม่ให้ประกันตัวและถูกส่งเข้าเรือนจำในทันทีก็ถือว่ามีคำพิพากษาแล้วต้องโทษในการจำคุกก็ต้องพ้นจากการเป็นสสด้วยนะคะ โดยล่าสุดนะคะ ตอนนี้ภายในศาลอาญาค่ะคนที่ต้องคำพิพากษาที่เหลือก็มีการยื่นขอประกันตัวในวงเงิน หกแสน บาทนะส่วนคนที่ศาลพิพากษาแล้วไม่ได้มีโทษจำคุกนั่นก็เดินทางกลับออกไปแล้วค่ะเช่นนายสาธิตวงศ์หนองเตยนะคะนายเจิมศักดิ์ปิ่นทองนายแก้วสรรอติโพธิค่ะดิฉันขออ่านรายชื่อนะคะคนที่ เป็นตก มีคำพิพากษาในวันนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ในจำนวนสามสิบเก้าคนนะคะคนที่ศาลไม่ได้พิพากษาคือรอดคุกในวันนี้ก็จะมี พลเอกปรีชาเอี่ยมสุพรรณซึ่งเสียชีวิตแล้วนายสาธิตวงศ์หนองเตยนายยศศักดิ์โกไสยานนท์นางสาวรังสีมารอดรัศมีนายแก้วสารติโพธินายไพบูลย์นิติตะวันนายถวิลเปลี่ยนศรีพลเอกปฐมพงษ์เกษรสุขนายพิภพธงชัยนายสุริยันทองหนูเอียดนายสุภวัฒน์ ปิสุปิยะพานิชนะคะซึ่งก็อยู่ในเรือนจำอยู่แล้วแล้วก็นายสมบูรณ์ทองบุราณแล้วก็นายเจิมศักดิ์ปิ่นทองอันนี้ศาล มีคำพิพากษาก็ไม่มีความผิดนะคะส่วนคนที่ศาลพิพากษาว่ามีความผิดแล้วก็ตัดสินจำคุกนะคะประกอบไปด้วยนายสุเทพเทือกสุบรรณซึ่งเป็นประธานกปปสนะคะจำคุกห้าปีนายสาธิตวงศ์หนองเตยยกฟ้อง นายชุมพลชุมใสจำคุกเก้าปียี่สิบสี่เดือนซึ่งถือว่ามากที่สุดนะคะนายพุทธิพงษ์ปุณณกันต์รัฐมนตรี ดี เอส จำคุกเจ็ดปีนายอิสระสมชัยจำคุกเจ็ดปีสิบหกเดือนนายวิทยาแก้วพระใดจำคุกหนึ่งปีแล้วก็ปรับ หนึ่งหมื่นสามพั พันสามร้อยสามสิบสาม บาท รอลงอาญา สอง ปี นายถาวรเสมเนียม จำคุก ห้า ปี นายณัฐพลทีปสุวรรณ จำคุก หก ปี สิบหก เดือน นายเอกนัฏพร้อมพันธ์ จำคุก หนึ่ง ปี พร้อมปรับ หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อยสามสิบสาม บาท รอลงอาญา สอง ปี นางสาวอัญชลีไพรีรักษ์ จำคุก หนึ่ง ปี ปรับ หนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นสามพันสามร้อยสามสิบสาม บาท รอลงอาญา สอง ปี แล้วก็นายสมเกียรติพงษ์ไพบูลย์ จำคุก หนึ่ง ปี ปรับ หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อยสามสิบสาม บาท รอลงอาญา สอง ปีนายถนอมอ่อนเกตพล จำคุก หนึ่ง ปี ปรับ หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อยสามสิบสาม บาท รอลงอาญา สอง ปี นายสมศักดิ์โกไสยสุข จำคุก สาม ปี พระอดีตพระพุทธอิสระ จำคุก สี่ ปี แปด เดือน นายสาธิตเซกัน จำคุก สอง ปี ปรับ สองหมื่นสองหมื่นหกพันหกร้อยหกสิบหก บาท รอลงอาญา สอง ปี พลอากาศโทวัชระฤทธาคณี จำคุก หนึ่ง ปี แล้วก็ปรับ หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อยสามสิบสาม บาท รอลงอาญา สอง ปี เรือตรีแซมดินเลิศบุตร จำคุก สี่ ปี สิบหก เดือน นายมั่นแมนกะการดี จำคุก หนึ่ง ปี แล้วก็ปรับ หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อยสามสิบสาม บาท รอลงอาญา สอง ปีนะคะ เช่นเดียวกับนายสมขัน นายคมสันทองสิริค่ะ ส่วนนายสาวิตแก้วหวาน จำคุก สอง ปี นายสุริยะไสยกตศิลา จำคุก สอง ปี นายสำราญรอดเพชร จำคุก สอง ปี สิบหก เดือน นายอมรรัตนานนท์ จำคุก ยี่สิบ เดือน นายพิเชษฐ์พัฒนาโชติ จำคุก หนึ่ง ปี ปรับ หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อยสามสิบสาม บาท รอลงอาญา สอง ปี นายสมบูรณ์ทองบุราณ ยกฟ้องนะคะ นายกิติชัยสายสะอาด จำคุก สี่ เดือน ปรับ หกพันหกร้อยหกสิบหก บาท รอลงอาญา สอง ปี และนางทยาทิพย์สุวรรณ จำคุก หนึ่ง ปี แปด เดือน ปรับ สองหมื่นหกพันหกร้อยหกสิบหก บาท รอลงอาญา สอง ปี ซึ่งก็เป็นคนที่มีคำพิพากษา จำคุกนะคะ แล้วก็ล่าสุดนะคะที่ศาลไม่ให้ประกันตัวมี แปด คนนะคะ อย่างที่รายงานไปก่อนหน้านี้ คือนายสุเทพเทือกสุบรรณ นายณัฐพลทีปสุวรรณ นายพุทธิพงษ์ปุณกัน นายธวัชเสนเนียม นายชุมพลจุมใส นายอิสระสมชัย เรือตรีแซมดินเลิศบุตร และนายสุวิทย์ทองประเสริฐ ซึ่งจะมีการส่งตัวเข้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพ มีความคืบหน้าจะรายงานให้ทราบต่อไปค่ะ